สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูโอ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .2 วิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูโอ จะเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แบ่งออกเป็น2ขั้นดังนี้นะคะ มีขั้นพื้นฐานและขั้นผสมค่ะ ขั้นพื้นฐานมี8ทักษะด้วยกันดังนี้ 1. การสังเกต 2. การจำแนกประเภท 3. การวัด 4. การใช้จำนวน 5. การลงความเห็นจากข้อมูล 6. การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล 7. การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา 8. การพยากรณ์ ส่วนขั้นผสมมี 6 ทักษะด้วยกันดังนี้นะคะ 1. การตั้งสมมุติฐาน 2. การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 3. การกำหนดและควบคุมตัวแปร 4. การทดลอง 5. การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป 6. การสร้างแบบจำลอง เด็กๆสังเกตเห็นเครื่องหมายถูกสีฟ้าไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายถูกสีฟ้านั้นเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ ที่ต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้เกิดความชำนาญนั่นเองค่ะ ในชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเรื่องทักษะการวัด และในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องทักษะการใช้จำนวนนะคะ ทักษะการใช้จำนวน คือการนำตัวเลขที่ได้จากการวัด การทดลอง หรือการสืบค้นจากแหล่งอื่น มาทำให้เกิดค่าใหม่ โดยการนับจำนวนด้วยการบวก ลบ คูณ หาร เพื่อระบุรายละเอียดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เด็กๆกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับน้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 และใบที่ 2 จะมีปริมาตรเท่าไหร่นะ น้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 มีปริมาตร 100 มิลลิลิตร และใบที่ 2 มีปริมาตร 50 มิลลิลิตร และเด็กๆก็เกิดความสงสัยว่า ถ้าเราเทน้ำในบีกเกอร์ใบที่ 1 รวมกับใบที่ 2 เราจะได้น้ำกี่มิลลิลิตรกันนะ จากนั้นเด็กๆได้ทำการเทน้ำรวมกัน เมื่อทำการเทน้ำปริมาตร 50 มิลลิลิตร รวมกับน้ำ 100 มิลลิลิตร เราจะได้น้ำปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 150 มิลลิลิตรค่ะ จากตัวอย่างด้านบนนะคะ คุณครูก็มีภาระงานให้นักเรียนตอบคำถามจากรูปภาพดังนี้ คุณครูกำหนดให้มีบีเกอร์ทั้งหมด 4 ใบนะคะ ใบที่ 1 มีปริมาตร 70 มิลลิลิตรค่ะ ใบที่ 2 ปริมาตร 10 มิลลิลิตร ใบที่ 3 ปริมาตร 90 มิลลิลิตร และใบที่ 4 ปริมาตร 20 มิลลิลิตรค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่า มอม้าและลอลิงจุดคืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ มอม้าและลอลิงจุด คือคำย่อของคำว่ามิลลิลิตรนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จงเติมคำตอบลงในจุดจุดจุด ข้อที่ 1 กระบอกตวงใบที่จุดจุดจุด มีน้ำปริมาตรมากที่สุดคือจุดจุดจุดมิลลิลิตร ข้อที่ 2 กระบอกตวงใบที่จุดจุดจุด มีน้ำปริมาตรน้อยที่สุดคือจุดจุดจุดมิลลิลิตร ข้อที่ 3 ถ้าเทน้ำในกระบอกตวงใบที่ 1 รวมกับน้ำในกระบอกตวงใบที่ 4 จะได้น้ำปริมาตรจุดจุดจุดมิลลิลิตร เท่ากับน้ำในกระบอกตวงใบที่จุดจุดจุด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปงานส่งคุณครูนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย